มีหมอนเพื่อสุขภาพนะครับที่ทำมาจากหลอดพลาสติกเหลือใช้ครับก็เอามาเป็นวัสดุทำหมอนเพื่อสุขภาพได้ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุแล้วก็คนทั่วไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับป้องกันพวกแผลกดทับแล้วก็ลดขยะจากหลอดพลาสติกได้อีกทางด้วยครับ หลอดพลาสติกที่เหลือทิ้งจำนวนมากเลยครับที่นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรารับบริจาคมาจากชาวบ้านแล้วก็ร้านค้าต่างๆอันนี้เอากลับมาใช้ประโยชน์ต่อให้กับสังคมได้อย่างดีเลยครับโดยไปขอรับบริจาคหลอดที่ใช้แล้วครับเพื่อเอามาทำหมอนเพื่อสุขภาพ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นวพรรัตนบุรีรองคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนสารสนเทศก็นำนักศึกษามาทำหมอนเป็นวิชาในหลักสูตรการบริหารโครงการด้านการจัดการที่มีประโยชน์ต่อสังคม โดยคิดทำหมอนเพื่อสุขภาพนะครับเพื่อให้ผู้ป่วยมานานกว่า 5 ปีแล้วครับผลิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 ใบไปแจกให้กับโรงพยาบาลแล้วก็ตามบ้านเรือนประชาชนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้สูงอายุครับป้องกันการเป็นแผลกดทับโดยนำหลอดนะครับมาคัดแยกขนาดหลอดนะครับแล้วก็แช่น้ำยาฆ่าเชื้อตามกระบวนการต่างๆเสร็จแล้วตัดเป็นชิ้นสั้นๆนะครับนำหลอดมาบรรจุใส่ถุงตาข่ายด้านในของหมอนแล้วก็นำมาเย็บเก็บรายละเอียดนะครับเพื่อใส่ปลอกหมอนด้านนอกอีก1ชั้น
อืมนี่ก็คือเออ อืม
โดยจะนำผ้าที่มีลวดลายต่างๆนะครับเพื่อสร้างความสวยงามตอนนี้มีหมอนหนุนเพื่อลดแผลกดทับหมอนรองคอหมอนรองนั่งหมอนรองก้นแล้วก็หมอนบีบสำหรับออกกำลังกายมือนะครับสามารถนำไปใช้งานแล้วก็เอาหมอนเนี่ยมาซักใหม่ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เอากลับมาใส่ปลอกหมอนเหมือนเดิมเพื่อใช้งานได้ต่อและยาวนานประหยัดค่าใช้จ่ายไปด้วยครับ
จริงๆแล้วเราออกแบบหลายแบบ
อืม
ตอนแรกอันใหญ่ซึ่งมันทำยาก
ครับ
ตอนหลังก็แบบเอ๊ะมันเป็นการวิจัยอย่างหนึ่งที่สามารถเอาไปแล้วก็สามารถหนุนข้างหลังได้รองคอได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ แบบนี้ค่ะ อันนี้สามารถเวลาเราเป็นผู้ป่วยที่เวลาเราลองขอโทษนะคะเราลองก้นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
เป็นการลดแผลกดทับได้
ครับ
ซึ่งในหลอดมันจะมีอากาศที่มันไหลเวียนซึ่งถ้าเราใช้ทั่วๆไปที่เราใช้หมอนทั่วไปอะค่ะ
ครับ
เขาจะแบบ มันเกิดแผลกดทับได้เพราะอากาศมันไม่ไหล
อืม
แต่พออย่างเงี้ยอากาศมันก็จะไหลเวียน
ครับ
แล้วก็หลอดที่เราใช้เนี่ยก็คือขนาดที่1ถึง 1.5 เซนเท่านั้นเพราะมันจะมีการยืดหยุ่น
การคัดแยก
ก็ รู้สึกว่ามันสนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการที่เราได้มีจิตอาสา ที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆที่รุ่นต่อไปค่ะแล้วก็ มันทำให้เรารู้ มีในห้องอะค่ะมีความเป็นสามัคคีมากยิ่งขึ้นค่ะที่เรามาร่วมกันทำอะไรอย่างนี้
อืม อืมก่อนทำเราต้องมาทำยังไงมั่ง
ก่อนทำเราก็จะบรีฟงานกันอย่างแบบว่าแบ่งว่าใครจะทำอะไรกันโดยเราจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆค่ะแล้วเราก็จะมารวม
อืม
ที่ผ่านมามีหลายจังหวัดตามโรงพยาบาลที่สนใจติดต่อเข้ามาครับเพื่อให้ทำหมอนเนี่ยส่งไปให้กับโรงพยาบาลแล้วก็ตามสถานีอนามัยเล็กๆด้วยเพื่อจะได้เอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้สูงอายุที่ต้องการใช้หมอนแบบนี้เพื่อสุขภาพตัวเองครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับสามารถบริจาคหลอดที่ใช้แล้วนะครับเพื่อเอาไปทำเป็นหมอนสุขภาพกันได้ครับติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรานะครับจะได้เอาส่งไปที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาซึ่งยังต้องการหมอนแบบนี้อีกเยอะเลยครับ